ที่เคารพ ผมพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองามสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา เนื่องจากมีเวลาน้อยนิดผมขอสรุปรวบรัดดังนี้ครับ เท่าที่ผมได้ศึกษาร่างนโยบายของรัฐบาลนั้นตลอดสี่หน้าแปดหมวดนั้น ผมพบว่า มีสิ่งที่น่าแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง คือมิได้มีคำว่า พุทธศาสนาเอาไว้ในร่างนโยบายนี้เลยแม้แต่คำเดียว เป็นสิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าทางรัฐบาลจะเขียนไว้ในหมวดสี่ข้อสี่ข้อ สี่จุดสี่ ว่าด้วยเรื่องของนโยบายศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมแต่ก็เป็นการกล่าวเพียงกว้างๆเท่านั้นผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลพยายามที่จะหลีกเลี่ยงคำว่าพระพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นคำที่มีความละเอียดอ่อนซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะครับจริงอยู่ครับว่ามีศาสนาที่ได้รับการรับรองในประเทศไทยนั้นหลายศาสนาแต่อย่าลืมครับว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาประจำชาติ ซึ่งแม้จะไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ก็มีพูดไว้ในแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐหมวดที่ห้ามาตราเจ็ดสิบเก้าซึ่งบัญญัติไว้ว่า รัฐต้องให้ความอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาซึ่งผมเห็นว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพราะในปัจจุบันนั้นมีภัยที่มาคุกคามถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนานั้นมากมายเหลือเกินทั้งที่เป็นภัยภายนอกและภัยภายใน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐจำเป็นที่จะต้องให้ความอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาผมจึงเห็นว่ามีความจำเป็นที่รัฐจะต้องตราพระราชบัญญัติหรือกฎหมายพิเศษขึ้นมาฉบับหนึ่งชื่อว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองกิจการพระพุทธศาสนา หรือทางรัฐบาลจะตั้งชื่อยังไงก็สุดแล้วแต่ครับ ท่านประธานครับกิจการพระพุทธศาสนานั้นถ้าจะกล่าวโดยสรุปนั้นมีกิจการกว้างขวางมากมายเหลือเกินสรุปได้พอสังเขปก็คือเกี่ยวกับศาสนสถานศาสนวัตถุศาสน สมบัติศาสนพิธีศาสนิกชนศาสนทายาทศาสนศึกษาและที่สำคัญที่สุดก็คือศาสนธรรม ทาง ทางสงฆ์นั้นโดยทั่วไปนั้นท่านจะใช้พระธรรมวินัยในการกำกับดูแลพระสงฆ์ด้วยกันแต่อย่าลืมครับว่ามีภัยที่มากระทบถึงความมั่นคงของพุทธศาสนานั้นมากมายอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วซึ่งเราจะปล่อยให้พระสงฆ์ท่านใช้พระธรรมวินัยในการ กำกับดูแลพระสงฆ์ด้วยกันเองนั้นคงจะไม่เพียงพอในปัจจุบันนั้นประเทศไทยเรามีพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์ ซึ่งมีไว้เพื่อกำกับในการปกครองดูแลคณะสงฆ์ มีอยู่เพียงสี่สิบห้ามาตราตาขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับเป็นการยกเลิกฉบับปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและยุคสมัยทั้งทางด้าน การเมืองสังคมแล้วก็เศรษฐกิจโลกมีความเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปมากมายเหลือเกิน จึงไม่เพียงพอที่จะให้ใช้พระธรรมวินัยในการปกครองดูแลคณะสงฆ์เพียงอย่างเดียวเพื่อที่จะดูแลพระสงฆ์สามแสนรูปวัด สามหมื่น วัดและ ฆราวาสอีกกว่าหกสิบล้านคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจการของพระพุทธศาสนา เราจะได้พบเห็นกิจกรรมที่ผิดผิดแปลกๆมากมายนะครับการขายพระวางขายพระตามพื้นตามตามทางเดินต่างๆเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นสามประการที่ผมขอเรียนเสนอไว้เป็นนโยบายสามประการหนึ่งคือการร่างพระราชบัญญัติส่งเสริม และคุ้มครองกิจการพระพุทธศาสนาและอันที่สองคือรัฐบาลควรจะมีกองทุนพุทธศาสนาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พุทธบริษัทและพระสงฆ์เดินทางไปกราบนมัสการแดนพุทธภูมิสังเวชนียสถานณประเทศอินเดียและประเทศเนปาลและอันที่สามคือควรจะสนับสนุนให้มีการสร้าง พุทธมณฑลประจำจังหวัด กระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งสามประการนี้ผมขอกราบเรียนว่าชาวพุทธหกสิบล้านคนรอคอยมานับสิบปีท่าน จะเห็นทางสวรรค์กรุณาบรรจุสิ่งที่ผมนำเรียนเสนอนี้ไว้ในร่างนโยบายของรัฐบาลเพื่อจะดำเนินการต่อไปขอบพระคุณครับ
เชิญท่านมนเทียนบุญตันครับ